เป็นภัยสำหรับสาวๆนะ อย่างน้องคาเรนด้วยก็ต้องระวังนะ
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีเจ้านายมาจีบโดยไม่รู้ตัวอ่าแล้วเราไม่เล่นด้วยอาจจะโดนประเด็นแบบนี้ก็ได้นะครับ
อืม ค่ะ
โดยเรื่องราวดังกล่าวครับทางด้านของนายกเทศบาลกลาง ผมโสดจะชอบใครก็ได้ เรื่องราวดังกล่าวครับ โซเชียลได้มีการเผยแพร่แชร์เรื่องราวของนายกเทศมนตรีเมืองนครนายก
อืม
ที่มีพฤติกรรมชอบคุกคามลูกน้องสาว พอผู้หญิงไม่เล่นด้วย ก็กลั่นแกล้งให้ย้ายที่ทำงาน รวมทั้งแชทด่าหยาบหยาบคลายๆในกลุ่มไลน์ที่ทำงานด้วย ล่าสุดครับเจ้าตัวได้มีการออกมายอมรับว่าจีบจริง เพราะว่าตนเองโสดมาแล้วถึง สี่ ปี เรื่องราวถูกเปิดเผยครับในเพจพักใหม่ หลังมีผู้เสียหายเข้ามานำข้อมูล แจ้งทางด้านของคุณหนุ่มพักใหม่ และได้มีการนำเรื่องราวดังกล่าวครับ ไปแจ้งความพร้อมกับให้ข้อมูล มีเจ้าหน้าที่หญิงคนหนึ่ง
ค่ะ
ถูกนายกเทศมนตรีเมืองนครนายกคุกคามความเป็นส่วนตัว ทำทีเข้ามาจีบ
อืม
อยากดูแลแต่ฝ่ายหญิงไม่เล่นด้วย พยายามเลี่ยงมาโดยตลอด จนกระทั่งเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา จึงเกิดเรื่องขึ้นเมื่อฝ่ายหญิงไม่รับโทรศัพท์ไม่อ่านไลน์นายกท่านดังกล่าว วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม
ค่ะ
พิมพ์ด่าหยาบๆคายๆลงไปในไลน์กลุ่มเลย
อืม
ผู้สื่อข่าวสอบถามไปยังผู้เสียหายครับ นางสาวยุอายุ สามสิบเก้า ปี
ค่ะ
พนักงานของกองงานสาธารณสุขเขตเทศบาล นครนายกเล่าว่า ก่อนหน้านี้ นายกได้ชวนตนเองไปเที่ยว แต่ตนเองปฏิเสธ จากนั้นนายกก็พยายามตื้อด้วยการส่งข้อความทางไลน์ทั้งโทรพูดคุยเชิงชู้สาว ซึ่งตนเองไม่เล่นด้วย จึงทำให้นายกโมโห ส่งข้อความต่อว่า
เหมือนว่าตนทำตัวไม่มีราคา
เออ
อา
แต่คำนี้แรงนะ
ใช่ค่ะ
บอกว่าตนทำตัวไม่มีราคา
อืม
จากนั้นตนได้มีการแคปข้อความส่งให้กับเพจสื่อในท้องที่จังหวัดนครนายก และรายการโหนกระแส ซึ่งหลังจากที่ตนไม่อ่านข้อความไลน์ของนายก ได้มีการส่งมา พอตอนเช้าให้พี่ที่ทำงานที่เป็นคนจัดตารางเวร ส่งแจ้งเวรมาเลยว่าเธอต้องเข้าเวรตอน สิบโมง
อืม
ซึ่งเป็นการส่งเวรแบบกระทันหัน จากนั้นนายกท่านดังกล่าวได้มีการส่งไลน์ไปว่าเธอในไลน์กลุ่มทำไมไม่มาเข้าเวรจะเดินทางไปตรวจเวรแล้ว และได้มีการด่าทอเธอผ่านทางไลน์กลุ่ม ที่มีเจ้าหน้าที่กว่า ยี่สิบ คนด้วยถ้อยคำหยาบคายด่าซ้ำไปซ้ำมา จนไม่มีใครตอบไลน์และตนก็ไม่ตอบ แต่ได้มีการแคปข้อความทั้งหมดไว้เป็นหลักฐานแล้ว ผู้เสียหายบอกอีกด้วยครับว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะ ก่อนหน้านี้นายกท่านนี้เคยมีข่าวจีบเลขาสาวแต่เลขาไม่เล่นด้วย เหมือนกับตนเลย จนถึงขั้นต้องตั้งคณะกรรมการมาสอบสวนพฤติกรรมของเลขา ซึ่งตอนนี้เรื่องราวดังกล่าวอยู่ระหว่างฟ้องร้องกันอยู่ทั้งคู่ โดยระยะเวลาห่างกับเธอเพียงแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น ซึ่งตนเองก็มีคลิปเสียงเป็นหลักฐานด้วย หลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวเขาได้มีการเปิดเผยล่าสุดทางด้านของนายกเทศมนตรีเมืองนครนายกนายสุภกฤษได้มีการ ออกมายอมรับเลยครับว่าตนเองเป็นคนที่อยู่ในคลิปเสียงจริงและในแชทที่เคยจีบเลขาก็เป็นแชทของเขาจริงๆ
อืม
เพราะว่าเขามองว่าเขามีสิทธิ์เพราะว่าตอนนี้เขาโสดจะจีบใครก็ได้หลังหย่าร้างกับภรรยามาแล้วถึงสี่ปีส่วนเรื่องที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีตนก็พร้อมที่จะสู้เดี๋ยวคุณผู้ชมลองไปดูคลิปบางช่วงบางตอนที่ท่านนายกได้มีการออกมาเผยแพร่ครับ
ค่ะ
พอชี้แจงยังไงไหมครับ
ผมเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับ ผมเนี่ยได้ไลน์ต่อว่าเขาไปในกลุ่มไลน์หัวหน้าส่วนราชการ ป้ายนัดสามเรื่อง
อืม
จัดการหรือยังหรือรอให้เวลามันผ่านไปก่อนค่อยไปขึ้นป้าย
ครับ ครับ
แล้วก็ตามประทับสองอัน ทวงถามหลายหนแล้วนะ
ครับ
ทำงานเหมือนไม่ใส่ใจที่จะทำ
ครับ
นะครับเขาก็โต้ตอบมาตามข้อความเนี้ย
ครับ ครับ
นะครับซึ่งข้อความหนึ่งเนี่ย ที่
ลองโชว์ดิ
ผมถือว่าไอ้นั่นก็คือ ความเป็นสุภาพบุรุษคงหาไม่ได้เลยจริงๆนะ
อันนี้คือคำพูด
เขากล่าวหาผม
อืม
อ่าอันนี้ก็เป็นบางช่วงบางตอนนะครับแต่จริงๆว่าตอนช่วงท้ายคลิปเนี่ยจะมีตอนที่ท่านนายกพูดเลยนะว่าก็ผมโสดอ่ะผมจะจีบใครก็ได้
อืม
เออนะอ่ะก็ทางนี้ทางนั้นครับก็เดี๋ยวต้องรอดูต่อไปนะเพราะว่าท่านนายกเองก็ได้มีการออกมาประกาศชัดเจนว่าก็ผมผมไลน์จริง
เป็นสิทธิ์ของเขาอ่า
ผมไลน์จริงที่ผมสั่งงานอ่ะก็เขาไม่ทำงานผมก็ต้องไลน์จริงๆส่วนเรื่องที่บอกว่าเคยเป็นประเด็นเรื่องการจีบก็ผมก็โสดผมก็จีบได้ถ้าเขาอยากคุยผมก็คุยถ้าเขาไม่คุยก็แยกย้ายกันไป
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่ะก็เป็นประเด็นไปเนาะ
เดี๋ยวก็มาติดตามต่อไปว่าเรื่องราวจะจบลงอย่างไรค่ะ